ระดับการหลอมรวมของเธอกับวิญญาณยุทธการต่อสู้ของเธอนั้นยิ่งใหญ่กว่าของเขาอย่างไม่ต้องสงสัยมีแสงระยิบระยับสองดวงที่มีขนาดต่างกันคนหนึ่งมีขนาดใหญ่และอีกคนหนึ่งมีขนาดเล็กอย่างไรก็ตามอันที่เล็กกว่านั้นดูสมจริงกว่ามากแม้ว่าหัวมังกรสายฟ้าของยูเทียนหลงจะดูโดดเด่นมากแต่หวังชิวเอ๋อก็มั่นคงราวกับก้อนหินขณะที่เธอยืนอยู่กับที่มีเสียงระเบิดดังขึ้นหลายครั้งเสียงระเบิดที่ดังขึ้นเป็นชุดทำให้ยูเทียนหลงถูกกระแทกกลับเข้าไปในเกราะป้องกันอีกครั้งขณะที่หวังชิวเอ๋อก็ถอยกลับสอง สาม เก้าที่จุดศูนย์กลางของการปะทะกันพายุก่อตัวขึ้นทำให้เกิดรูขนาดใหญ่บนพื้นมันมีเส้นผ่านศูนย์กลางหนึ่งเมตรและไม้ทราบความลึกแสดงให้เห็นว่ามันได้สะสมความแข็งแกร่งไว้เท่าใดในการปะทะกันครั้งก่อนขณะที่เธอถอยกลับการโจมตีของหวังชิวเอ๋อไม่หยุดเธอยื่นมือขาวของเธอและแทงหอกของเธอไปข้างหน้าอาวุธของเธอไล่ตามยูเทียนหลงโดยมีเป้าหมายที่จะแทงเขาแสงหอกสามฟุตพุ่งไปข้างหน้าและใกล้จะเจาะเข้าไปในยูเทียนหลงยูเทียนหลงรู้สึกหวาดกลัวเขาเชื่อว่าตัวเองเก่งมากในแง่ของการโจมตีและเขาก็ชอบที่จะโจมตีด้วยแต่ถ้าว่าเขาอ่อนแอกว่าหวังชิวเอ๋ออย่างน้อยก็ในแง่ของรัศมีและพลังโจมตีเธอเป็นวิญญาณจารย์ประเภทโจมตีในระดับเดียวกับข้าจริงๆเหรอขณะที่เขาคิดถึงเรื่องนี้ทั้งหมดความเย่อหยิ่งของเขาก็ขยับเขยื้อนเช่นกันเขาหันฝ่ามือออกไปข้างหน้าและลูกบอลสายฟ้าสีดำสนิทก็ปรากฏขึ้นทันทีวงแหวนวิญญาณดวงที่ห้าของเขาสองประกายทันใดนั้นสายฟ้ารอบๆตัวของยูเทียนหลงก็เปลี่ยนเป็นสีดำแสงของหอกมังกรทองแทงลูกบอลสายฟ้าสีดำก่อนที่มันจะสลายไปหวังชิวเอ๋อสามารถฟื้นความสมดุลของเธอได้ในขณะนี้และจะไม่ปล่อยโอกาสนี้ไปเธอกระโดดไปข้างหน้าและชี้หอกของเธอไปที่ยูเทียนหลงยูเทียนหลงลงสู่พื้นอย่างต่อเนื่องลูกบอลสายฟ้าของเขายังคงเหมือนเดิมแต่เขาขยับไปข้างหน้าสามฟุตเขาใช้ลูกบอลสายฟ้าที่อยู่ระหว่างฝ่ามือชนปลายหอกมังกรทองเมื่อปลายหอกสัมผัสกับลูกบอลสายฟ้าร่างของหวังชิวเอ๋อและยูเทียนหลงก็ปล่อยเสียงคำรามของมังกรเสียงต่ำเกล็ดมังกรของยูเทียนหลงเปิดขึ้นเพื่อต่อต้านหอกมังกรทองหวังชิวเอ๋อตกตะลึงนี่เป็นครั้งแรกที่เธอถูกปิดกั้นในการแข่งขันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเธออาศัยความแข็งแกร่งของพลังหอกของเธอแม้ว่าเธอจะเผชิญหน้ากับพวกวีเฮาแต่เขาก็ยังไม่กล้าเผชิญหน้ากับหอกของเธอโดยตรงหลังจากนั้นหวังชิวเอ๋อก็ตระหนักว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้องสภาพร่างกายของยูเทียนหลงกลายเป็นสีดำสนิทและเกล็ดมังกรของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีดำเช่นกันสายฟ้าสีดำที่น่าสะพรึงกลัวถูกปลดปล่อยออกมาทันทีและลูกบอลสายฟ้าระหว่างมือของเขาดูเหมือนจะจับต้องได้แม้ว่าหวังชิวเอ๋อจะแทงเขาด้วยกำลังทั้งหมดของเธอแต่เขาก็ไม่หวั่นไหวเลยหวังชิวเอ๋อตกใจแต่เธอไม่รู้ว่ายูเทียนหลงประหลาดใจมากยิ่งขึ้นในความเห็นของเขาหอกมังกรของหวังชิวเอ๋อน่าจะทำมาจากโลหะและโลหะทั้งหมดนำไฟฟ้าได้ในระดับหนึ่งตอนนี้ทักษะวิญญาณของเขาได้เพิ่มสายฟ้าให้ถึงขีดสุดความแข็งแกร่งของสายฟ้าของเขานั้นเหนือกว่ามหาปราชญ์วิญญาณเจ็ดวงแหวนธรรมดาแต่ถ้าว่าสายฟ้านี้ไม้ได้แพร่กระจายไปยังหวังชิวเอ๋อผ่านหอกของเธอหอกของหวังชิวเอ๋อไม้ได้นำไฟฟ้าร่างกายของเขากระตุกและเขาคำรามขึ้นบนท้องฟ้าวงแหวนวิญญาณวงที่ห้าของเขากลายเป็นรัศมีที่ขยายออกไปด้านนอกปกคลุมหวังชิวเอ๋อลูกบอลสายฟ้าแตกออกเป็นชิ้นๆพร้อมกับสายฟ้าที่ดำที่กระจายอยู่รอบตัวเขาตาข่ายสายฟ้าทักษะวิญญาณที่ห้าของมังกรสายฟ้าสีน้ำเงินของยูเทียนหลงลูกบอลสายฟ้าที่เขาเคยโจมตีหวังชิวเอ๋อในตอนแรกคือตาข่ายสายฟ้ารูปแบบที่เรียบง่ายกว่าซึ่งลดการใช้พลังวิญญาณของเขาในแง่ของความแข็งแกร่งมันด้อยกว่าตาข่ายสายฟ้ารูปแบบจริงที่เกิดขึ้นในตอนนี้มากหวังชิวเอ๋อรู้สึกชาทั่วร่างกายของเธอขณะที่สายฟ้าที่น่าจะพึงกลัวแพร่กระจายและระเบิดอันน่าสยดสยองเกือบทำให้ร่างกายของเธอกลายเป็นฝุ่นและความเจ็บปวดที่แผดเผา ทำให้เธอรู้สึกไม้สบายอย่างที่สุดแต่หวังชิวเอ๋อเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งมากแม้แต่กับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเธอก็พิสูจน์ตัวเองเสมอว่าแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกยิ่งแรงกดดันจากคู่ต่อสู้ของเธอมากเท่าไหร่ศักยภาพการต่อสู้ของเธอก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้นวงแหวนวิญญาณวงที่หกของเธอส่องประกายและฐานของแสงสีเลือดปกคลุมดวงตาสีทองของเธอพวกมันเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มณจุดนี้และเกล็ดมังกรทองของเธอก็ขยายออกเช่นกันพวกมันขับไล่สายฟ้าที่บุกรุกเข้ามาเธอดึงหอกของเธอแล้วแทงลงไปที่พื้นเมื่อถึงจุดนี้วงแหวนวิญญาณวงที่สี่ของเธอสว่างขึ้นฐานของแสงสีทองที่โดดเด่นออกมาข้างนอกร่างกายของเธอเป็นศูนย์กลางกระบวนการประตูนี้ดำเนินต่อไปเรื่อยๆมีเสียงระเบิดอันยิ่งใหญ่ดังขึ้นสามครั้งแสงสีทองสามชั้นพุ่งออกมาแรงระเบิดอันน่าสะพรึงกลัวได้แพร่ขยายออกไปอย่างรวดเร็วและทำให้ตาข่ายสายฟ้าสูญสิ้นพลังนี่เป็นทักษะวิญญาณที่สี่ของหวังชิวเอ๋อที่เรียกว่าระเบิดมังกรทองไม้มีการล่าถอยและไม้มีการประนีประนอมมีเพียงการโจมตีแบบบ้าคลั่งเท่านั้นนี่คือความหมายที่แท้จริงเบื้องหลังรูปแบบการต่อสู้ของหวังชิวเอ๋อยูเทียนหลงรู้สึกยินดีเมื่อเขาเห็นตาข่ายสายฟ้าดักจับคู่ต่อสู้ของเขาแต่ถ้าว่าเมื่อระเบิดมังกรทองเขาหวังชิวเอ๋อระเบิดตาข่ายสายฟ้าออกเป็นชิ้นๆทันทีเขาก็ตกตะลึงการฝึกฝนของหวังชิวเอ๋อเพิ่มขึ้นภายใต้ทักษะความกระหายเลือดของมังกรทองพลังอันน่าสะพรึงกลัวของเธอถูกปลดปล่อยออกมาพร้อมกับความแข็งแกร่งของมังกรทองเป็นอีกครั้งที่มังกรสายฟ้าสีน้ำเงินของยูเทียนหลงตัวสั่นหวังชิวเอ๋อเพลงสายของเธอและมือของเธอก็กำหอกมีสิ่งแปลกประหลาดเกิดขึ้นในตอนนี้หอกของเธอดูเหมือนจะละลายเป็นของเหลวที่หลอมรวมกับร่างกายของเธอผ่านฝ่ามือของเธอทันใดนั้นก็ไหลไปทั่วร่างกายของเธอวงแหวนวิญญาณที่ห้าของหวังชิวเอ๋อก็สว่างขึ้นเช่นกันเสียงคำรามของมังกรที่สูงส่งดังก้องและมังกรสีทองขนาดใหญ่ก็โผล่ขึ้นมาบนร่างกายของเธอหวังชิวเอ๋อลุกขึ้นยืนก่อนจะผลักมังกรทองที่ล้อมรอบเธอและเธอก็พุ่งตรงไปที่ยูเทียนหลงด้วยความเร็วที่ไม้หยุดยั้งทักษะวิญญาณที่ห้าเสียงคำรามของมังกรทองนี่เป็นทักษะวิญญาณที่น่ากลัวที่สุดของหวังชิวเอ๋อยูเทียนหลงเปิดเผยการแสดงออกที่น่าสะพรึงกลัวแต่วงแหวนวิญญาณที่หกของเขาก็สว่างขึ้นในเวลาเดียวกันเมื่อเขาหมุนมือเกล็ดมังกรของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีดำอีกครั้งเขาโน้มตัวไปข้างหน้าและโค้งหลังของเขาทันใดนั้นเกล็ดมังกรของเขาก็พลิกขึ้นและหัวของยูเทียนหลงก็กลายเป็นหัวมังกรจริงๆเขาเปิดปากของเขาและปล่อยลูกบอลผลึกสีน้ำเงินใสออกมาจากปากของเขาพุ่งตรงไปยังหวังชิวเอ๋อทักษะวิญญาณที่หกของยูเทียนหลงที่เรียกว่าลมหายใจของมังกรสายฟ้าสีน้ำเงินมีเสียงระเบิดดังขึ้นนี่เป็นการปะทะกันระหว่างผู้แข็งแกร่งที่สุดกับผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเมื่อพวกเขาปะทะกันเวทีทั้งหมดก็ถูกนำเสนอด้วยฉากที่งดงามที่จุดชนกันแสงสีน้ำเงินและสีทองกระจัดกระจายมีสายฟ้าแลบแสงรูปโค้งและผลกระทบของคลื่นกระแทกสิ่งเหล่านี้ทำให้แผนป้องกันรอบๆเวทีเป็นคลื่นด้วยวงแหวนแสงและผู้ชมไม้สามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นบนเวทีได้ใครชนะใครแพ้ผู้ชมเข้าสู่สภาวะตึงเครียดโดยเฉพาะผู้สนับสนุนของหวังชิวเอ๋อการต่อสู้ครั้งนี้สำคัญเกินไปสำหรับพวกเขาถ้าหวังชิวเอ๋อชนะมันคงพิสูจน์ได้ว่าเธอคืออาจารย์ประเภทมังกรที่แข็งแกร่งที่สุดในการแข่งขันนี้แสงไฟกินเวลา เจ็ดถึงแปด วินาทีก่อนที่มันจะค่อยๆจางหายไปร่างของหวังชิวเอ๋อและยูเทียนหลงก็ถูกเปิดเผยอย่างช้าๆหวังชิวเอ๋อกำลังหอบอย่างหนักแสงสีทองบนร่างกายของเธอเริ่มอ่อนลงและมีเลือดที่ขอบริมฝีปากของเธออาการของยูเทียนหลงนั้นแย่ยิ่งกว่าเธอเสียอีกเขามีเลือดออกมากดูเหมือนว่าเขาถูกมังกรทองกัดใบหน้าของเขาซีดมากไม้ต้องสงสัยเลยว่าหวังชิวเอ๋อได้เปรียบในการปะทะครั้งก่อนทั้งคู่ยังคงแข่งขันกันเหมือนเมื่อก่อนอย่างไรก็ตามดวงตาของยูเทียนหลงเต็มไปด้วยความบ้าคลั่งบางทีอาจเป็นเพราะเขารู้สึกกระวนกระวายใจหลังจากได้รับบาดเจ็บเขาคำรามออกมาว่าข้าไม้ได้แพ้สายฟ้าที่รุนแรงปรากฏขึ้นอีกครั้งอย่างไรก็ตามพวกมันไม้ใช่สีดำอีกต่อไปมีเพียงสีน้ำเงินอมม่วงเหมือนเมื่อก่อนเขาเช็ดมือซ้ายบนหน้าอกและไหล่ขวา สายฟ้าสีน้ำเงินอมม่วงแวบผ่านมา เขาปิดผนึกบาดแผลของเขา ใบหน้าของเขาบิดเบี้ยว เพราะความเจ็บปวดอย่างรุนแรง อย่างไรก็ตาม เขากัดฟันและแบกรับความเจ็บปวดอย่างอดทน เขาก้าวไปข้างหน้าด้วยขาซ้ายของเขาและบินขึ้น เขาอ้าแขนกว้าง ราวกับว่าเขาต้องการกอดหวังชิวเอ๋อ